วันนี้มาที่ครัวแม่ทองสุขค่ะ ดูอาหารการกินไม่รู้เตรียมอะไรไว้บ้าง นี่เครื่องปรุงครบครันมีตะเกียบด้วย น่าจะเป็นอาหารตระกูลเส้นๆล่ะค่ะวันนี้เอามาดูด้านนี้ นี่เตรียมไว้แล้วดูค่ะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวแน่นอนเลยเส้นเล็ก เห็นไหมคะเนื้อเปื่อยถั่วงอกก็มีสุกซื้อมาจากไหนคะถั่วงอก
เมื่อวานนี้
เอาได้เมื่อวานที่ร้านที่ออยส์เคียเช่น
ก็มี ชิ้น
อุ้ยลูกชิ้นก็มี นี่ค่ะ ลูกชิ้นก็มาจากร้านเมื่อวานเหรอคะ
เปล่าค่ะลูกชิ้น
อ๋อซื้อมานานแล้ว
ซื้อจากร้านเอเชีย
นี่ค่ะ มาจากร้านเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ลูกชิ้นต้องรอเจี๊ยบไปเอาที่น้องบน
ใช่ไหมฮะ ปกติอุบลน้องอุบลน่ะเขาทำเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีแล้วก็แก้ขัดไป
แกค่ะ
เอาตามร้านเอเชียไปนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชีย เนี่ยค่ะดูก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก น้ำต้มไว้ลวกเส้น ดูน้ำก๋วยเตี๋ยวโอ้ยเดือดพล่านเลย หอมหอมทะลุจอเลยค่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยว โอ้โหดู นี่แหละค่ะอยู่เยอรมนีมีให้กินทุกอย่างเลยอาหารไทยขอให้ทำเป็น <laughs> ขอให้ทำเป็นนะคะต้องฝึกทำทำไม่เป็นก็ต้องฝึก
ถ้าทำไม่เป็นแล้วจะอด
ใช่ไหมคะถ้าทำไม่เป็นแล้วก็จะอด เนี่ยชีวิตพวกเราที่เยอรมนีก็จะประมาณอย่างนี้ละค่ะ
ถ้าไม่ทำก็คืออด
หญิงไทยใจงามถ้าไม่ทำคืออด แต่แม่ทองสุขเนี่ยเขาทำอาหารเก่งทำทั้งอาหารไทยอาหารอีสาน นางทำเก่งค่ะ นางมาอยู่นาน <laughs> นางเรียนรู้เยอะ
เรียนรู้ลึก
นี่ค่ะ วันนี้มีหอยให้กินด้วยโอ้โหดูแกะเรียบร้อยแกะเองนะคะแกะเองกินเองอร่อยเองนะคะ
เขาให้มาแล้วก็ต้องแกะเองค่ะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะต้องกินให้ได้
ให้เขาแกะให้กินอีก
ต้องกินให้ได้ไม่ใช่ไปเก็บหอยมาแล้วแกะให้กินอีกต่างหาก <laughs> ไม่ได้ค่ะต้องทำเองนะคะ
เองต้องทำเองมั่ง
เนี่ย วันนี้จะมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยที่ครัวแม่ทองสุขนะคะ
จิ๊บ
มาตอนนี้เริ่มจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ เอาเล็กเอาน้อยๆก่อนค่ะเดี๋ยวกินไม่หมด
น้อยก่อนนะกินไม่หมด กินหมด
เอาเท่าก๋วยเตี๋ยวเรือ 30 บาทอะค่ะ
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเหลือ 30 บาทโอ้โห เอาออกหน่อย30 บาท
เอาชามเล็กก่อนเอาชามเล็กก่อนยังไม่ใหญ่พิเศษเดี๋ยวลวกเห็นไหมคะกระชอนลวกเส้นก็
มีใหญ่วันนี้ก็มี
มีทุกอย่างจริงๆใหญ่กว่านี้ก็
ใหญ่วันนี้ก็มีกินได้ทั้งหมู่บ้าน
ดู เนี่ย ดูกินได้ทั้งหมู่บ้านเลย ดูค่ะนี่วิธีลวกเส้น ที่จริงแม่ทองสุขเขาอยู่คนเดียวเขาทำคนเดียวนะแต่ว่าเขาทำทีละเยอะเยอะค่ะเอาเผื่อน้องนุ่งเพื่อนฝูงด้วย น้องนุ่งลูกหลาน
ทำแล้วไม่ชอบทำเยอะเนาะผักเยอะมากเลยเอาเยอะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำพอแล้วค่ะอันนั้น
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
ถั่วงอกก็พอ เนี่ยลวกถั่วงอกไหมคะ นี่ ถั่วงอกก็ลวกแล้ว มืออาชีพยังอายเลยนะเนี่ย
มืออาชีพอย่างอาย
ใช่อันนั้นเนื้อเปื่อยค่ะ
ติดมันไหมพี่ต้อย
เอาติดมันค่ะ
ติดมันนะคะ
ชอบติดมันนะคะ
ติดมันติดมันทางนี้
กินอะไรต้องติดมันนิดหน่อยชอบมาก
ทางนี้ติดมันกินไปเลยเนื้อเราเองของเราเอง
นี่ สวยงามสวยงาม เนื้อเราเองค่ะใส่แน่นๆเลย
ใส่แน่นๆเนื้อแน่นๆเนื้อเราทางนั้น
<laughs> ใส่แน่นๆเนื้อเราเองต้มเอง
แน่นๆเนื้อเราเองต้มเอง
เนื้อ เห็นไหมคะเครื่องแน่นๆเลย
แน่นๆ
น้ำกับลูกชิ้นทีนี้ ลูกชิ้น2ลูกพอค่ะ น้ำก็ไม่ต้องเยอะ
เยอะ
เห็นไหมคะ
อุ้ย
โอ้ย
หยิบจานผิด
หยิบผิด นี่นะคะ
ผิดนะคะ
ชามนี้ขนาดบอกสั่งเอาเท่าก๋วยเตี๋ยวเรือ30 บาทแต่ทำชาม40เลยค่ะเนี่ย
น้ำคลุกคลิก
น้ำคลุกคลิกค่ะนี่ นะเห็นไหมคะ
คลุกคลิก
ชามนี้น่าจะ50-60 บาทเลยนะ
ใช่ไหมบ้านเรา
เนี่ยเห็นไหม อุ้ยน้ำลายไหล
น้ำลายไหล
เนี่ยดูค่ะชามใหญ่ชามเบลเลอร์บัลล่าเลย
ชามเบอร์
ดูไปแล้วน่าจะสัก80นะ
บ้านเราไหม
<laughs> ใช่ค่ะถ้าที่เมืองไทยน่าจะเป็นชามละ80เนื้อแน่นๆมีลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ชามละ 80 เนื้อแน่นๆค่ะ
เติมผักชีหอมลงไป
กระเทียมสักหน่อย
อันนี้กระเทียมเจียวโอ้มีทุกอย่างเดี๋ยวปรุงเองค่ะทีนี้ชอบแบบไหนเอาเติมพริกไทยป่นลงไป
ค่ะ ปรุงเอาเองเฟ อร์
นี่
ค่ะ
โอ้ยน่ากินน่ากินมามาค่ะมามาค่ะครัวแม่ทองสุขนะคะที่เมืองดาเลมประเทศเยอรมนีค่ะ
เอาเลยค่ะ